ความลับอันดำมืดของนิทานคลาสสิกที่แม่ไม่เคยเล่าก่อนนอน หากว่าคุณอยากรู้ความลับของนิทานคลาสสิกที่พ่อแม่ไม่เคยเล่าไว้ในนิทานก่อนนอนคืออะไร ทำไมปีเตอร์แพนถึงไม่เคยโต เกิดอะไรขึ้นกับราชินีในเรื่องสโนไวท์ อะไรคือความลับชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ของซินเดอเรลล่า แม้แต่ราคาที่เงือกน้อยต้องจ่ายเพื่อแลกกับขาคืออะไรกันแน่ แล้วคุณจะมองเทพนิยายเหล่านี้ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ซินเดอเรลล่าผู้ฆ่าแม่เลี้ยงด้วยมือเปล่า ซินเดอเรลล่าในเรื่องเล่าของเบซิลนั้นไม่ใช่สาวน้อยผู้ใสซื่อที่ถูกกลั่นแกล้งรังแกโดยแม่เลี้ยงโดยไม่มีทางตอบโต้ หากแต่ในยามที่พ่อของเธอแต่งงานกับแม่เลี้ยงคนแรก เป็นตัวเธอนั่นเองที่ลงมือหักคอแม่เลี้ยงโดยใช้เพียงมือเปล่าและฝาตู้เสื้อผ้าเท่านั้น แม้การฆาตกรรมนี้ จะทำลงไปเพราะถูกผู้เป็นพ่อบงการ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเธอได้กลายเป็นฆาตกรเลือดเย็นไปเสียแล้ว สำหรับเรื่องรองเท้าแก้วที่เป็น signature ของเรื่อง ในฉบับของเบซิลนั้นซินเดอเรลล่ายังคงได้ไปงานเลี้ยงและทำรองเท้าหล่นไว้ แน่นอนว่าย่อมไม่ใช่รองเท้าแก้วแต่เป็นรองเท้าหนังสัตว์ข้างหนึ่ง เธอตกหลุมรักกับเจ้าชาย และก็ใส่รองเท้าคู่นั้นได้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดกาล หลังจากฆาตกรรมแม่เลี้ยงไปหนึ่งคนในขณะที่เรื่องเล่าฉบับสกอตแลนด์ซึ่งเขียนโดยราชินโคตีกลับฟังดูโหดร้ายกว่านั้นอยู่สักหน่อย เพราะต้องการให้ลูกสาวของตนเองได้แต่งงานกับเจ้าชาย แม่เลี้ยงใจร้ายจึงลงมือตัดส้นเท้าพี่สาวของซินเดอเรลล่าให้พอดีกับขนาดรองเท้า ช่างแตกต่างกับฉบับของดิสนีย์ที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นเทพนิยายในฝันอบอวลไปด้วยองค์ประกอบแสนมหัศจรรย์อย่างนางฟ้าแม่ทูนหัวและรถม้าฟักทอง พร้อมตอนจบที่ทุกคนต่างหลงรักซินเดอเรลล่าผู้ใสซื่อและบริสุทธิ์ เจ้าหญิงนิทราผู้ถูกตื่นด้วยการถูกดูดนิ้ว เรื่องราวของเจ้าหญิงนิทราผู้น่าสงสารถูกเขียนขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆกันกับซินเดอเรลล่าภายใต้ชื่อว่าซัน มูน ทาเลีย ซึ่งมีจุดเริ่มต้นของเรื่องคล้ายๆกับฉบับดัดแปลงของดิสนีย์ในปี 1959 มันเริ่มต้นด้วยเจ้าหญิงน้อยแสนสวยที่ถูกสาปให้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา ถ้าถูกเข็มของเครื่องปั่นด้ายทิ่ม และไม่อาจลืมตาตื่นขึ้นมาได้อีก ทำให้พระราชาผู้เป็นพ่อใจสลาย จนต้องเก็บร่างของเธอไว้ในปราสาทที่ถูกปิดตายตลอดกาล ในเวอร์ชั่นของดิสนีย์เจ้าหญิงนิทราถูกปลุกด้วยจุมพิตอันแสนหวานของเจ้าชาย ก่อนที่คนทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในฉบับของเบซิล พระราชาจากเมืองข้างเคียงบังเอิญมาเยือนปราสาทที่ถูกทิ้งร้างนี้ เมื่อเขาได้พบกับร่างอันแสนงดงามของเจ้าหญิงแสนสวย พระราชาผู้แต่งงานแล้ว ก็ลงมือกับเธอและทำให้เจ้าหญิงผู้กำลังหลับไหลตั้งท้อง เจ้าหญิงทาเลีย ผู้ให้กำเนิดบุตรสองคนที่มีชื่อว่าซันและมูน เพราะเด็กน้อยไม่อาจหาน้ำนมดื่มกินได้ เด็กทั้งสองจึงดูดปลายนิ้วมารดาจนทำให้เธอตื่นขึ้นมาจากคำสาปในที่สุด และถ้าคุณยังจำได้ว่าพระราชาผู้ทำให้เธอท้องนั้นแต่งงานแล้ว พระราชินีผู้ได้ยินข่าวการนอกใจของสามีรู้สึกรับไม่ได้ จึงบงการสั่งให้พ่อครัวนำเด็กทั้งสองที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพระราชากับเจ้าหญิงทาเลียไปย่างทำอาหาร แต่ว่าพ่อครัวกลับนำเด็กไปซ่อนแล้วเปลี่ยนเป็นเนื้อแพะแทน ในตอนท้ายพระราชินีก็รู้สึกโกรธจึงพยายามที่จะจับเจ้าหญิงทาเลียโยนเข้ากองไฟ แต่ว่าพระราชาที่รู้เรื่องกลับจับภรรยาของตนเองไปเผาแทนและแต่งงานใช้ชีวิตกับเจ้าหญิงนิทราอย่างมีความสุข เงือกน้อยผจญภัย เงือกน้อยผู้จบชีวิตเพราะผู้ชาย ชีวิตชาวเงือกในฉบับของแอนเดอร์เซนนั้นน่าหดหู่มาก หลังจากที่เงือกตายไป ร่างกายจะกลายเป็นฟองคลื่นในทะเล แตกต่างจากมนุษย์ที่เชื่อกันว่าจะมีชีวิตหลังความตายที่งดงาม เพื่อหลีกเลี่ยงชะตากรรมอันน่าสงสารนี้ เงือกน้อยเลยพุ่งเป้าหมายไปที่การชิงจิตวิญญาณของมนุษย์ วิธีเดียวที่เธอจะได้สิ่งนั้นคือ การที่มีมนุษย์เพศชายมาตกหลุมรัก วันหนึ่ง เงือกน้อยได้พบกับเจ้าชายรูปงามบนชายฝั่ง ความปรารถนาที่จะกลายเป็นมนุษย์ของเธอจึงยิ่งเข้มข้นเข้าไปอีก เงือกน้อยจึงเดินทางฝ่าดงกระดูกไปพบกับแม่มดแห่งท้องทะเล เธอยื่นข้อเสนอว่าจะช่วยเปลี่ยนหางปลาให้กลายเป็นขา เพียงแค่เงือกน้อย ขึ้นไปยังชายฝั่งและดื่มยาที่แม่มดเตรียมให้ แต่ทว่าหลังจากดื่มยานั้นลงไปแล้ว เธอจะรู้สึกเหมือนถูกดาบแทงทะลุผ่านร่างกาย ทุกก้าวที่ย่างบนพื้นดินจะรู้สึกเจ็บปวดเหมือนเหยียบย่างบนคมมีด เลือดในกายจะรินไหลนองอาบพื้น ถ้าหากเงือกน้อยทนได้ แม่มดก็จะมอบยานั้นให้ แลกกับการตัดลิ้นของเงือกน้อยเป็นการแลกเปลี่ยน แต่ว่านั่นยังไม่ใช่โศกนาฏกรรมที่แท้จริง หลังจากเงือกน้อยยอมแลกทุกสิ่งอย่างเพื่อกับการมีขาหนึ่งคู่สำหรับการใช้ชีวิตบนฝั่งกับคนที่เธอรัก เจ้าชายก็รักเธอเหมือนกัน เพียงแต่ไม่มากพอ กับตัดสินใจแต่งงานกับหญิงคนอื่น ทางเดียวที่เงือกน้อยจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ต่อไป คือการแทงเจ้าชายที่เธอรักให้ถึงแก่ชีวิต ทว่าท้ายที่สุดเงือกน้อยผู้งมงายในรักกลับปฏิเสธ ทำให้ชีวิตอันน่าอาดูรของเธอต้องจบสิ้นลง สโนไวท์เจ้าหญิงผู้ล้างแค้นได้โหดร้ายสุดๆ การ์ตูนเจ้าหญิงสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7ในเวอร์ชันปี 1937 ของดิสนีย์นั้น ถือว่าใกล้เคียงกับฉบับของเบซิลกับพี่น้องตระกูลกริมมากที่สุด มีแค่รายละเอียดบางอย่างที่ค่อนข้างทำให้เทพนิยายกลายเป็นเรื่องราวอันแสนโหดร้ายชวนใจสลาย บางฉบับของนิทานเรื่องสโนไวท์แม่เลี้ยงใจร้ายที่สั่งให้นายพรานไปจัดการกับเจ้าหญิงน้อยผิวขาวสีหิมะ เพียงเพราะความงามที่ล้ำหน้ากว่าตนเอง แม้ในเวอร์ชั่นของดิสนีย์ยังคงไว้ซึ่งเส้นเรื่องการกำจัดสโนไวท์แต่อย่างน้อยในนิทานยุคสมัยใหม่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดไปถึงคำสั่งที่ราชินีใจร้ายกำชับให้นายพรานจัดการกับเจ้าหญิงน้อยพาสโนไวท์ไปในป่าอันห่างไกลแทงเธอให้ตาย แล้วเอาปอดกับตับของเธอกลับมาเพื่อพิสูจน์ว่าเธอตายจริงๆทว่านิทานเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ ถ้าคิดว่าสโนไวท์ยุคก่อนจะยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำอย่างเดียวแล้วขอบอกว่าคุณคิดผิด นอกจากจะไม่ยอมนอนแอปเปิลติดคอเฉยๆ ในงานแต่งงานของเธอที่เชิญราชินีมาด้วย เจ้าหญิงสโนไวท์ยังเอาคืนผู้เป็นแม่ ด้วยการหารองเท้าที่ทำมาจากเหล็กมาเผาไฟให้ร้อนแล้วบังคับให้อีกฝ่ายใส่เต้นรำภายในงาน ในตอนท้ายที่สุดแล้วรองเท้าที่ร้อนชาก็ลวกฝ่าเท้าพระราชินีตัวร้ายจนตาย ส่วนสโนไวท์น่ะเหรอ แน่นอนว่าต้องอยู่กับเจ้าชายอย่างมีความสุขตลอดกาล ปีเตอร์แพนเด็กชายผู้ฆ่าเพื่อนเพื่อความเป็นเด็กตลอดกาล สิ่งที่เราเห็นจากเวอร์ชันของดิสนีย์คือปีเตอร์แพนที่ไม่อยากโตเป็นผู้ใหญ่ เพียงแต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือเขายินยอมที่จะเป็นเด็กเช่นนั้นไปนานแค่ไหนกัน เรื่องราวในเวอร์ชั่นเก่าก่อนเขียนเอาไว้ว่าปีเตอร์แพนสังหารเพื่อนๆแก๊งเด็กหลง เพื่อปกป้องพวกเขาไม่ให้โตเป็นผู้ใหญ่ ในขณะที่ทุกคนคิดว่าปีเตอร์แพนหลงใหลในความเยาว์วัย อันที่จริงแล้วเขาก็แค่หลงใหลในความตายนั่นเอง เชื่อกันว่าเรื่องราวสุดดำมืดเหล่านี้เกิดจากประสบการณ์วัยเยาว์ของแบลลี่ที่สูญเสียน้องชายไปตั้งแต่เด็ก งานเลี้ยงของเขาจึงเต็มไปด้วยฉากที่โหดร้ายไม่ว่าจะเป็นเวนดี้ที่ถูกลูกศรยิงจนเกือบตายปีเตอร์แพนที่เกือบทิ้งชีวิตไว้ในน้ำ กัปตันฮุกที่ตายเพราะถูกจระเข้เขมือบ ประโยคฮิตจากนิทานเรื่องนี้ที่น่าจะอธิบายความเป็นปีเตอร์แพนได้ดีที่สุดจึงน่าจะเป็นความตายคือ การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หนูน้อยหมวกแดง ว่ากันว่าจริงๆแล้วเด็กหญิงผู้นี้ไม่ได้ใส่เสื้อคลุมสีแดงแต่เป็นสีขาว และแท้ที่จริงแล้วที่เป็นสีแดงเพราะชโลมไปด้วยเลือด เธอเป็นหญิงสาวที่เจ้าเล่ห์น่ากลัวสุดๆหล่อนหลอกให้หมาป่าผู้ใส่ซื่อมากินคุณยาย เพราะความรำคาญคุณยายที่นอนป่วยอยู่ได้ พอหมาป่ากินก็กระดูกติดคอเลยฆ่าหมาป่ามากินซะ เลือดของหมาป่าเลยชโลมร่างของหนูน้อย อีกเรื่องก็เป็นคล้ายๆกันแต่หนูน้อยของเราโดนนายพรานลักพาตัวมาแล้วก็จับหนูน้อยมัดไว้กับต้นไม้แต่หนูน้อยผู้น่าสงสารกลับถูกฝูงหมาป่ารุมฉีกกินเนื้อขย่ำกินจนไม่มีชิ้นดี พอนายพรานกลับมาก็พบว่าเด็กน้อยก็เปิดเลื่อนไปทั้งตัวจนหูสีขาวกลายเป็นสีแดงกร่ำถึงแม้เรื่องราวทั้งหมดจะดูน่ากลัวแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดของการ์ตูนในยุคก่อน และในยุคปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องราวให้ดูสวยงามและถูกต้องเหมาะสมไปหมดแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องราวของความลับอันดำมืดของนิทานคลาสสิกที่แม่ไม่เคยเล่าก่อนนอน พี่เอหวังว่าทุกๆคนจะได้รับสาระและความบันเทิงกันนะคะหลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยและก็เท่มากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock.